สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ และสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องสม A2M ครับ วันนี้เรามาชมหลวงตาบุญชื่นในเส้นทางธุดงค์กับ จังหวัดนครพนมนะครับวันนี้หลวงตาบุญชื่นธุดงค์ข้ามจังหวัดนะครับ เหยียบสัมผัส3อำเภอนะครับ เมื่อช่วงเช้านี้หลวงตาบุญชื่นอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับในอำเภอวังสะพุง วัด สว่างอินแปงนะครับ ในตำบล หนองหญ้าปล้อง อำเภอวังสะพุง แล้วก็ได้จาริกธุดงค์ ผ่านเข้ามาในอำเภอเอราวัณของจังหวัดเลยนะครับ ซึ่ง อำเภอเอราวัณนี้หลวงตาผ่านวันนี้นะครับ ไม่ได้ จำวัดในเขตอำเภอเอราวัณนะครับข้ามเขตเลยนะครับวันนี้ข้ามเขตมาที่อำเภอ ของจังหวัดนะครับของจังหวัด หนองบัวลำภูเข้ามาในเขตอำเภอ นาวังนะครับ ก็จะเข้าไปในตำบลแรกก็คือตำบลวังทอง ซึ่ง ใน จังหวัดหนองบัวลำภูนี้มีทั้งหมดนะครับ6อำเภอ ก็จะมีอำเภอเมืองอำเภอนาวังอำเภอนากลาง อำเภอโนนสัง อำเภอศรีบุญเรือง อำเภอสุวรรณคูหานะครับ ซึ่งหลวงตาก็ได้เข้ามาในอำเภอแรกก็คืออำเภอนาวังนะครับ ซึ่งก็จะเป็น อีก3จังหวัดนะครับที่หลวงตาก่อนจะถึงจังหวัดนครพนมก็คืออำเภอหนองบัวลำภู แล้วก็จะเข้าไปที่อำเภอ จังหวัดนะครับเข้าไปจังหวัดอุดรธานีนะครับ แล้วก็จังหวัดสุดท้ายก็จังหวัดสกลนคร ก็จะเข้าสู่นครพนม ซึ่งตามเส้นทางก็น่าจะไปเส้นทางนี้แหละครับ ซึ่งสภาพอากาศร้อนมากดูครับเราชมหลวงตาวันนี้หลวงตาเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อนะครับ สภาพอากาศร้อนอบอ้าวนะครับ และท้องฟ้าก็ โปร่งมีเมฆนะครับพร้อมที่จะมีฝนตกตลอดเส้นทางก็สภาพอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ประชาชน ในอำเภอ วังสะพุงอำเภอเอราวัณ ช่วงนี้ผ่านอำเภอเอราวัณนะครับของจังหวัดเลยประชาชนก็เยอะเช่นเดิมครับ ในทุกเส้นทางที่หลวงตาท่านเดินผ่านนะครับ ก็ชมกันนะครับวันต่อวันกดติดตามช่องสม A2M ไว้นะครับ หลวงตาท่านจะเดินในจังหวัดหนองบัวลำภู อยู่กี่วันนะครับใน6อำเภอนะครับจะผ่านอำเภอใดบ้างก็ ชมกันไปครับ อย่างอำเภอเอราวัณที่วันนี้หลวงตาท่านเดินผ่าน ไม่ได้จำวัดในอำเภอเอราวัณของจังหวัดเลยเลยครับ ส่วนจังหวัดต่อไปในข้างหน้าก็จังหวัดอุดรนี่คงเดินหลายวันนะเพราะว่าเป็นผ่ากลางไปก็เป็นเส้นทาง ผ่านไปหลายอำเภอ แม้สภาพอากาศร้อนมากเช่นใดนะครับประชาชนก็ มารอกราบไหว้กันตลอดเส้นทางเหมือนเดิมครับ ดูครับมี นำ น้องๆหนูๆมากราบไหว้ปลูกฝัง จรรโลงพุทธศาสนาดูครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากครับการจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นในครั้งนี้นะครับมีเรื่องดีๆเกิด ขึ้นตลอดเส้นทางนะครับ ซึ่งในวันสำคัญของพุทธศาสนาเนี่ยอย่างในกรุงเทพก็ที่สนามหลวงจัดกิจกรรม วันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาประชาชนยังไม่ฮือฮามากเท่าหลวงตาบุญชื่นจาริกธุดงค์ครั้งนี้นะครับ ทุกจังหวัด เป็นการ ส่งเสริมพระพุทธศาสนาไป เป็นในเรื่องที่ดีเลยครับ เราจะเห็นภาพไม่ต้องไปบรรยายมากครับ น้องๆนักเรียนผ่านโรงเรียนเนี่ยวิ่งตามกันถ่ายรูปหลวงตากันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ปรากฏการณ์ที่ น่าชื่นชมน่ายินดีมากครับ นานๆครั้งเราจะได้ พบเจอพระผู้ปฏิบัติดีเช่นหลวงตาบุญชื่น ประชาชนก็เลื่อมใสนะครับ ดูครับ แม้สภาพอากาศจะร้อนมากก็มานั่งรอแถวต่อแถวกัน ในที่ ผ่านชุมชนก็จะมีประชาชนเยอะ ส่วนในเส้นทางที่ไม่มีบ้านคนเนี่ยก็จะมี ประชาชนในจังหวัดใกล้เคียงจากถิ่นอื่นขับรถมารอ มาจอดรอกัน ดูครับ ผู้สูงอายุผู้ เฒ่า น้องๆหนูๆมากัน ตลอดเส้นทางครับทั้งคนท้องคน ชลา มาตอนนี้หลวงตาท่าน ร้อนนะครับ ดูครับเปียกเลยครับ ลูกศิษย์ก็ นำ น้ำมาถวายให้หลวงตาดื่มขณะดื่มก็ ขณะฉันน้ำก็หลวงตาท่านก็จะนั่งลงนะครับ ก็จะไม่ได้ถ่ายภาพให้เห็น ดูเส้นทางครับทั้งหน้าท้องฟ้าโปร่งมีเมฆ สภาพอากาศร้อนมาก ประชาชนก็ ต่อแถวกันไม่ย่อท้อครับ สภาพอากาศร้อนมากจริงๆครับวันนี้ คณะลูกศิษย์ก็คอยดูแลหลวงตาคอยเซฟหลวงตาคอยนำ น้ำเกลือแร่ ให้หลวงตาท่านฉันครับ หลวงตาท่านอายุมากแล้วนะครับเดี๋ยวเดือนพฤษภานี้ก็จะครบ73แล้วนะครับ ชุดขาวนี้จะเป็น หลานท่านนะครับหลานหลวงตา ก็คอยดูแล เรื่องการ ฉันยา ให้ตรงเวลาเงี้ยคอยควบคุม เครื่องดื่มเกลือแร่คอยให้หลวงตาท่าน ไม่ให้ ท่านเสียเหงื่อมาก ไม่ให้เสียน้ำก็ต้องคอยดูแลครับ ตอนเย็นก็จะมี แพทย์คอยดูแลนะคอยวัดความดันคอยอะไรเงี้ย วัดความดัน ให้หลวงตาไม่ให้ท่านอ่อนเพลียมาก คอยเช็คตลอด ซึ่งถ้าเป็นคนธรรมดานี่จะเดินแบบนี้คงไม่ไหวอายุ72นะครับหลวงตาท่าน ตั้งแต่เดินออกมาจากนครพนมวันที่25มกรานะครับเดินทุกวันนะครับถึง วันที่25เมษายนนี้ก็จะครบ3เดือนเดินไม่มีหยุดเลยครับ เดินทุกวันพักเพียงตอนเย็นเข้าจำวัดแค่นั้นครับ ส่วนลูกศิษย์ก็สลับหมุนเวียนเปลี่ยนไป หลายๆ ท่านก็มีภารกิจก็เปลี่ยนกันไปหยุด หลายชุดหลายคน หลวงตาท่านเดินตลอดครับดูครับเส้นทางต่อไปทางหน้าดูครับ ก็จะไป ในอำนาจหนองบัวลำภูนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูและคืนนี้นะครับ หลวงตา จะไปจำวัดนะครับ ที่วัดทรงธรรมบรรพตนะครับ ในตำบลวังทองอำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เราก็ประชมกันนะครับพรุ่งนี้ใน 6 อำเภอของจังหวัดหนองบัวลำภูหลวงตาท่านจะผ่านอำเภอใดบ้างนะครับ พรุ่งนี้ก็อยู่อำเภอแรกก็อำเภอนาวัง คืนนี้นะไปจำวัดนะครับที่ อำเภอนาวัง ตำบลวังทองนะครับ ก็กดติดตามกันไว้นะครับ ช่องสม A2M เราจะนำข่าว มาแจ้งให้ทราบเป็นระยะไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน ในคลิปที่มีหลวงตา นั่งนะครับ หน้าปกสีขาวดอกคาร์เนชั่นสีขาวนะครับ ที่หลวงตาท่านนั่งนะครับ เราจะมีคอมเมนต์ทุกวันนะครับ ในคลิปนั้นนะครับ คอมเมนต์และปักหมุดไว้ให้นะครับ ว่าหลวงตาท่านจะจำวัดที่ไหนนะครับ ถึงไหน ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ช่องสม A2M นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันเรื่อยมา ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ